That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเราอยู่ในช่วงสายนักสู้ The Series นั่นเองนะครับ คนที่ 9 นะ brawler คนที่ 9 เนี่ยมีชื่อว่าเซิร์ชนั่นเองนะครับผม ก็บอกเลยว่าเซิร์ชเนี่ยเราจะเอามาเกรียนสักเล็กน้อยนะ ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะหัวร้อนหรือเปล่านะ แต่ว่าก็พยายามกวนตีนละกันนะ <laughs> โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไป เอาละพร้อมแล้ว <laughs> ก่อนอื่นเนี่ยผมจะหาท่าไม้ตายให้ได้ก่อนนะ เพราะว่าเซิร์ชเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้านั่นเองนะ ถ้าได้ท่าไม้ตายเนี่ยเราจะคล่องแคล่วว่องไวนะ พร้อมจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหยื่อของเรา เราต้องสร้างความร้าวฉาน โดยการค่อยๆตอด วับ เฮ้ย แหม ไม่เลวเลยนี่หว่า <laughs> งั้นก็ตามเลยครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ได้แล้ว <laughs> มา <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอก โอ้ โอ้หมอนี่มันเจ๋งเว้ยดูดิ ทักทายทักทาย <laughs> อะไร จะวัดความไกลเหรอเพื่อนนะ ก็ไม่ว่านะถ้าเจ๋งพออะ เช็ดไม่โดนเลยเว้ย <laughs> แม่ผมบอกเลยว่าถ้าไปคู่เนี่ยมันจะง่ายกว่านะ เพราะว่า เล่นคู่เนี่ยมันจะ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะหัวร้อนง่ายกว่ามาเดี่ยวนะ กรึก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  ผมเกือบตาย <laughs> มันจะอยากเอาเราไงเวลาเรากดอีโมจิ <laughs> มันอยากได้อยากเรามันอยากได้เราไง <laughs> แต่ว่าผมรู้ระยะของมันนะ เราก็หลบอยู่อยู่ไกลกว่าระยะที่มันจะยิงได้นะ แน่นอน <laughs> นี่ไง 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 แล้วจากนั้นก็ตื้อ หาย <laughs> จากนั้นก็มาเล่นกับแพมต่อ <laughs> อย่างนั้น นี่ไง ความเร็วไม่เข้าใครออกใครโว้ยจำไว้หนู <laughs> จะเล่นกับพี่อะมันไม่ง่าย
お前はもう死んでいる。何？
อุ๊ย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 อะไรเนี่ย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  โอ้ ก็บอกเลยว่าถ้าจะเอามาเกียนน่ะค่อนข้างที่จะทำยากนะ อย่างน้อยๆมันก็ทำยากกว่าลุงเกลอ่ะจุ๊บ นี่ไงนี่ไง <laughs> ไงล่ะ จะวัด 1-1 กับพี่เหรอยินน้องไปหยอกไก่เล่นดีกว่าเราจะไม่เน้นฆ่านะ เราจะเน้นยิงยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หยอกไก่มันไปเรื่อยๆ <laughs> นี่แหละสไตล์ของเรานะ จากนั้นก็นี่ไง ไม่ได้แอมกูหรอกกูบอกเลย ทำให้มันหมั่นไส้นะ แล้วก็แปลงร่างสักหน่อย จะไปเด็กจ้า นี่ไงตอดไป นี่ไงนี่ไงขู่ต้องหลายนัดหน่อย ฉับ ไม่ได้แอมกูหรอกกูบอกเลย อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ อุ้ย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 ไม่ตลกแล้วเว้ยก็จะ โอ้ no โอเคต่อกันหน่อยดีกว่านี่ แหม นะ นะ อะไร จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะไร มึงคิดว่าจะเล่นเชิงสู้กูได้เหรอครับ กูมันสายเชิงอยู่แล้วเว้ย นี่ไง เฮ้ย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  ไม่ได้แดกกูหรอก นี่ไงนี่ไง อะไรแล้วไม่พอใจเหรอครับไม่พอใจเหรอครับ ไม่พอใจเหรอ ไม่พอใจหรอไม่พอใจหรอ ทำไมถึงไม่พอใจหรอ มาทางนี้แน่ๆล่ะกูว่านั่นไง กูรู้ได้อ่ะคนที่มันไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจหรอ ล่วงเลย กากาก อุ้ยจะปอบ แหม แหมเราจะหยอกไก่กับโคเล่นสักหน่อยละกันนะ โอเคเริ่ม จืดจืดจืด นี่ เดี๋ยวมันก็ใช้ได้ไม่ตายแต่ผมรู้นะแล้วเราก็จะจัดการมันในวินาทีนั้นเลย แหม จะอุ้ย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 เก็บมาเฮ้ยจะตบไม่ไงน้องเฮ้ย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 จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะวับวับวับโอ้ การจะใช้สักหน่อยไม่ทันด้วยเฮ้ย โอ้อ้าวมาอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ <laughs> bye bye สไตล์ทิวลิป เด็ดโป๊ะหนึ่งนัดเจ็บๆครับเอาทำอะไรอ่ะ เอาทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยแหมกลัวกูหน่อยเถอะ <laughs> เดี๋ยวมันก็มาเอาเรานะ <laughs> กูรู้จักไหนอ่ะคนที่โดนยั่วมันต้องอะไรวิ่งมาใส่ <laughs> ตะดัน อันตะดัน กูรู้ไหนอ่ะ จะฆ่ากูมันไม่ใช่เรื่องง่ายน้อง ตะดันอะไรนะอะไรนะ bye bye สไตล์ทิวลิป โอ้ กะว่าจะเล่นอีกสักตาหน่อยนะแต่ว่าภารกิจผมก็เสร็จแล้วอ่ะโอ้ ง่ายเกินว่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะ ไหนๆเซิร์ชเราเนี่ยความจริงแล้ว เอาไปเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่เนี่ยจะหลอกล่อศัตรูได้มันกว่านะครับแต่ว่าศึกประจันหน้าแบบคู่เนี่ยมันไม่มีภารกิจนะผมก็ไม่อยากจะ ผิดคำพูดตัวเองก็เลย เล่นศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวนั่นเองนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะปิดคลิป อย่างน้อยมันก็จะรีถ้วยแล้วแหละอีก15ชั่วโมงนั่นเองนะไป